ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงเพื่อนๆทาง YouTube ที่น่ารักทุกคน วันนี้มื้อนี้นะครับ ชอบชวนหานะครับ ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ในการซ่อมเครื่องขยายวาเทคนะครับ ก็ตรวจพบว่าเจ้ารีเลย์นะครับรีเลย์สี่ตัวเสียนะครับ ทีนี้ก็ไปซื้อมาแล้วนะครับนี่ครับ ของใหม่นะครับ ตัวใหม่นะครับ สี่ตัวนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับนี่ครับ ซึ่งเจ้ารีเลย์นี่มันเสียทั้งสี่ตัวนะครับ ของ เครื่องขยายวาเทคนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ จะมีขาและสัญลักษณ์นะครับ มีรูปคอยนะครับ ข้างบนเป็นสวิตช์นะครับ ให้ตัดต่อนะครับ ความจริงมันก็คือสวิตช์ไฟฟ้านั่นแหละครับ ตัวรีเลย์นะครับ คือถ้าเราป้อนไฟเข้าไปตรงคอยเนี่ย ตรงสวิตช์มันสิต่อกันนะครับ เป็น ระบบอัตโนมัตินะครับเพิ่นเฮ็ดมานะครับ ในการตัดต่อวงจรนะครับ อันนี้เพิ่นเอามาตัดต่อสายลำโพงนะครับ คือเวลา เปิดเครื่องทีแรกนี่สายลำโพงยังสิบ่ต่อกับวงจรเครื่องขยายนะครับ ต้องรอตัวรีเลย์นี่ทำการ ทำงานก่อนครับให้มันแตะขึ้นไฟเขียวก่อนนะครับ แล้วให้มันขามันแตะกันนะครับ แล้วก็มี สถานะนะครับ ให้ป้องกันลำโพงด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเครื่องขยายเฮาเสีย ทำให้ไฟ ตรงนะครับ ออกลำโพงนะครับ ไฟ ดี ซี นะครับหลุดออกไปหาลำโพงแล้ว ทำให้ลำโพงเราไหม้ได้นะครับวอยคอยนะครับ เพิ่นก็เลยใส่เจ้าวงจรป้องกันลำโพงมานะครับตัวเจ้ารีเลย์นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ ทดลองให้เบิ่งนะครับ ว่ามันตัดต่อแบบใดนะครับ สวิตช์ของมันนะครับ คือ ผมบ่มีปากคีบนะครับ เลยเอามิเตอร์มาบัดกีใส่ขาของขั้วสวิตช์ ของเจ้ารีเลย์นี่เลยนะครับ เห็นชัดๆนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ คือคลิปก่อนนี่เป็นตัวเก่านะครับ เอามาลองแบบนี้แล้วมันบ่ขึ้นนะครับ เข็มมันนะครับ นี่ครับตั้งย่านโอห์มนะครับ ย่านโอห์มนะครับ คือ ทดสอบขาดหรือไม่ขาดนะครับ ต่อหรือไม่ต่อนะครับ ตอนนี้ เข็มยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ายังบ่ได้ป้อนไฟให้ เจ้าขาคอยของเจ้าตัวรีเลย์นะครับ ให้เจ้ารีเลย์นี่มันดูดนะครับ ดูดดูดสวิตช์เข้าหากันนะครับแล้วให้มันแตะนะครับ อันนี้ตัวใหม่ผมจะทำการทดลองให้เบิ่งนะครับ นี่ครับมันจะมีสองขานะครับ ขาที่เป็นขดลวดนะครับ มันจะดึงสนามแม่เหล็กนะครับ ถ้าป้อนไฟเข้าไปนะครับ ซึ่งเจ้ารีเลย์ตัวนี้ในสิบสองโวลต์นะครับ ผมได้นำแรงจ่ายจาก supply คอม มาต่อไว้นะครับนี่ครับสายหนึ่งนะครับ แล้วอีกสายหนึ่งก็ เดี๋ยวมาแตะให้เบิ่งนะครับเพราะว่าถ้าต่อ ไว้ตลอดมันสิแตะตลอดนะครับมันสิเบิ่งบ่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาสาธิตให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ รู้สิเห็นอยู่บ่ครับเพราะว่า ภาพมันอยากเบลอๆจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวทำการเสียบปลั๊กไฟของ supply ก่อนนะครับสิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยวผมมาแตะตรงขาคอยนะครับนี่ครับ แชะแชะครับนี่แตะเบื้องก่อนนะครับ แตะค้างก่อนมันจะดูดนะครับ แตกนะครับเข็มขึ้นแล้วนะครับมันจะมีเสียงแตกแตกนะครับ ถ้าแตกแล้วมันต้องเข็มขึ้นนะครับ หน้าสัมผัสมันต้องแตะกันนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ นี่ครับ มีไฟเข้าไปแล้วเข็มมันขึ้นนะครับปล่อยออกมาแล้วก็ ดีดออกนะครับ ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับแบบนี้นะครับของใหม่นะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับมีไฟป้อนเข้าไปแล้วสวิตช์มันสิต่อกันนะครับ ตามนั้นนะครับเดี๋ยวทำการทอดก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำการประกอบก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ก็เห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าการทำงานของเจ้ารีเลย์สวิตช์ไฟฟ้านี่นะครับ มันก็แค่การ ตัดต่อวงจรธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าใช้ไฟมาปิดเปิดนะครับ เพิ่นก็มีวงจรมานะครับ ดึงเวลานะครับว่าจะเอากี่วินะครับในการตัดต่อนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมทำการประกอบลงแผงวงจรก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็จิ้มน้ำยาก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อบัดกีง่ายแน่นะครับ เพราะว่าตะกั่วมันด้านแล้วนะครับ เราก็เพิ่มน้ำยาเข้าไปจักหน่อยนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปตามเก้ามานะครับตามค่าเก้านะครับ เพราะว่ามีรีเลย์อยู่สี่ตัวนะครับ channel ละสองตัวนะครับเพิ่นขนานกันนะครับแต่ละ channel นะครับ สังเกตลายวงจรสิเพิ่มตะกั่วอยู่นะครับ เพิ่มกระแสนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวที่สองนะครับ เราก็ประกอบลงให้มัน สมบูรณ์นะครับให้ครบ ในการประกอบครับผมก็บอกถอดวงจรออกมาด้านนอกนะครับเพราะว่า หลักสำคัญเลยก็คือขี้เกียจนะครับ บางท่านต้องการความสะดวกในถอดมาทำด้านนอกนะครับ แต่ผมทำดูด้านในเลยนะครับเพราะว่า ปัญหาหลักนะครับคือการขี้เกียจถอดนะครับถึงที่ยากก็ยากมันจักหน่อยนะครับ จากนั้นบัดกีให้ครบนะครับแล้วก็เอาแอลกอฮอล์นะครับมาล้างนะครับ น้ำยาล้างปิ้นก็ได้นะครับ บางท่านก็ใช้ทินเนอร์นะครับ ส่วนผมนี่ใช้ทินเนอร์แล้วมันเหม็นมันขิวนะครับบ่สู้นะครับ ก็เลยใช้ แอลกอฮอล์แทนนะครับ เพื่อการ ล้างทำความสะอาด พวกคราบน้ำยาคราบ ตะกั่วนะครับที่เราบัดกี เศษสกปรก จากนั้นนะครับก็ทำการประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับนี่ครับเช็คเบิ่งนะครับว่ามันแน่นทุกอย่างแล้วก็ วางแผ่นวงจรลงไปให้มันตรงกับ แท่นน็อตนะครับ ที่เพิ่น ตั้งไว้ทางด้านล่างนะครับ ส่วนสายต่างๆก็เดี๋ยวค่อยเสียบทีหลังนะครับ นี่ครับทำการขันน็อตซะก่อนนะครับน็อต ก็มีหกตัวนะครับ แต่อุปสรรคในการขันน็อตนี่รู้สึกว่า มันสี ลกอยู่นะครับ ทำให้น็อตเราตกนะครับนี่ครับมีเทคนิคนะครับ ผมเห็นให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าเราขันน็อตลงด้านล่างนะครับ ไขควงธรรมดานี่ครับก็เอาไปดูดกับแม่เหล็กลำโพงนะครับ นี่ครับ มันจะติดกับน็อตได้เลยนะครับ ไม่หล่นนะครับน็อตที่นี้นะครับ เวลาเราวาง ลงไปขันนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคน้อยๆนะครับ นะครับเพื่อนๆนะครับ ที่ยังบ่เคยหุ่นจักนะครับ แต่ท่านหุ่นจักบางคนหุ่นจักแล้วก็ปล่อยผ่านได้นะครับนี่ครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเอาแม่เหล็กมาดูดนะครับ เวลาเราขันน็อต ลงในแนวตั้งแบบนี้น็อตจะไม่หลุดนะครับ สะดวกเพิ่มความสะดวกขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เป็นเทคนิคเทคนิค เล็กน้อยๆนั่นแหละครับ ส่วนสายพวกนี้ก็รู้สึกว่าจะเยอะซะเหลือเกินนะครับ ตอนถอดก็บ่ได้เบิ่ง นะครับ ว่าสายใดเป็นสายใดนะครับก็ใช้ ความชุลมุนวุ่นวายนี่นะครับ เสียบเลยนะครับ จำเอานะครับ เวลาถอดสายบวกสายลบนะครับ สายตำแหน่ง input สายของ ตรวจตรวจสอบความร้อนพัดลมนะครับ พวกนี้นะครับหลายอย่างนะครับ ตรวจสอบอุณหภูมินะครับ เราก็เบิ่งตามเก่ามันนั่นแหละครับ บางคนบางท่านถ้า ให้ชัวร์ก็ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ตอนถอดนะครับ แล้วก็มาเบิ่งรูปแล้วก็เสียบเข้าทีหลังนะครับ ส่วนผมนี่ ถอดออกเลยนะครับ ลืมเบิ่งนะครับ เดี๋ยวก็ทำการเบิ่ง ตัวหนังสือที่เขาเขียนไว้นั่นแหละครับ ในการเสียบนะครับ มีวงจรจับความร้อนพัดลมนะครับ เสียบเข้าคือเก้า สายแดงสาย อันนี้เป็นสายไฟนะครับ มาจาก power supply นะครับ นี่เป็นสายลำโพงนะครับ มันรู้สึกว่าจะเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเสียบทีละสายนะครับ เดี๋ยวมันหลงนะครับ ถ้าเกิดเสียบผิดเสียบถูกขึ้นมานี่งานงอกนะครับ มีควันให้เห็นนะครับ เราต้องเสียบเข้าไปคือเก่านะครับ สายดำนี่สายกาวนะครับ อันนี้เป็นสายไฟลบมาจาก supply นะครับ สีแดงเป็นสายไฟบวกนะครับ มันมีเขียนบอกอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้สายลำโพงเสียบที่หลังนะครับ เดี๋ยวเราเสียบ supply ก่อนให้มันตรงก่อนนะครับนี่ครับ สายไฟ input มาเมนบอร์ดนะครับ นี่ครับสายดำนี่เป็นสาย ground นะครับ สายสีขาวก็เป็นสายลบนะครับ สายแดงเป็นสายบวกครับ เสียบเข้าตามตำแหน่งนะครับ ซึ่งไฟที่จ่ายออกมาจาก power supply รุ่นนี้นะครับ แปดสิบ โวลต์นะครับ ผมวัดเบิ่งแล้วนะครับ ดี ซี แปดสิบ โวลต์นะครับ บวก แปดสิบ นะครับ แล้วก็ลบ แปดสิบ นะครับ มารวมเป็นวงจรบิดก็หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันเป็นขยายแบบบิดนะครับ สายลำโพงมันจะมีบทเทียบกับกาวนะครับ คือเอาสายลำโพงของ channel หนึ่งกับอีก channel หนึ่งมารวมกันเลยนะครับ มันจะเป็น output ลบกับ output บวกนะครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งนะครับ สายสีเขียวนี่น่าจะเป็น output speaker output ลบนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะต่อกับรีเลย์เลยครับ ตัวนี้ครับ เป็นขาสัมผัสของรีเลย์นะครับ ส่วนเจ้าสายสีน้ำตาลเนี่ยมันจะไปพ่วงกันเลยนะครับ เป็นสาย output บวกนะครับ มันจะจ้ำกันด้านล่างเลยนะครับ นี่ครับ output บวกนะครับ มาจากขั้วลำโพงนะครับ แล้วก็ไปต่อกับสายสีน้ำตาลที่มาจากแผงวงจรนะครับ ส่วนสายสีขาวครับ เป็นสาย output มาจากเมนบอร์ดนั่นแหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบสายให้ครบนะครับ รู้สึกว่าเยอะเหลือเกินนะครับ ตาลายนะครับ ถ้าท่านใดที่จำสีบ่ได้ก็ระมัดระวังนะครับในการเสียบนะครับ ผิดพลาดมาอุบัติเหตุเสียหายนะครับ นี่ครับ สีขาวนี่มาจากเมนบอร์ดนะครับ output จากเมนบอร์ดมาเข้าตัวรีเลย์นะครับ output ลบนะครับ มันจะเป็นตัวสวิตช์กับรีเลย์นั่นแหละครับ สายสีน้ำตาลนี่คือเพิ่นจ้ำกันไว้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ จากนั้นก็มาตรวจสอบนะครับ ความเรียบร้อยนะครับ ของสายต่างๆ จุดต่างๆนะครับ ว่าเสียบถูกหรือเปล่านะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ผิดพลาดมานี่ ถึงกับหายนะนะครับ ก็เช็คเบิ่งให้ทั่วนะครับ จากนั้นก็มาเปิดทดลองเบิ่งนะครับ ว่าเสียงจะออกมาผ่านลำโพงหรือเปล่านะครับ ออกลำโพงหรือเปล่านะครับนี่ครับ ไฟแดงดับแล้วนะครับ เป็นไฟเขียวนะครับ ให้เบิ่งนะครับ
ตัง